ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคน
ใช่เลย
ฮะ
โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช
ต้นคิดว่าเขาน้องเขาน่ารักปะวะ
่
เราว่าไงวะเฮ้ยแล้วเปรมว่าไงบ้างวะ
คือเธอแน่
งั้นอ่ะเฉยๆ
เหรอ
อืม
ยังไม่มาอีกเหรอวะ โอเคเราพร้อมจะบอกแล้ว
ไอ้ต้นมาแล้วนี่หว่า ก็ดีจะได้บอกสตีว่าเราชอบน้องออม
สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก
เฮ้ยเรามีอะไรจะบอกอ่ะ เปรมก่อนแล้วกันเปรมก่อนแล้วกัน
อยากจะบอกว่าชอบน้องออม
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที
ต้นแล้วมึงมีอะไร
เราลืมแล้วว่ะไม่เป็นไรหรอก มันไม่สำคัญเท่าเรื่องของเปรมหรอก
ใจ ของฉันมันรักเธอ
ไปก่อนละ บาย
รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร
น้องออม
เหมือนผู้ชายคนนี้กำลัง
พี่อะไรจะมีอะไรจะบอกน้อง พี่ชอบน้องอ่ะ
ทั้งที่รู้ว่าเธอเป็นแค่ เพื่อนเท่านั้น จะคิดที่เดิมเธอยังทำไม
จะบอกงั้นไง
เรื่องอะไร
อย่าคิดว่าไม่เห็นนะที่บอกน้องออมอ่ะ
สิ่งที่เธอคิดไว้ ให้เป็นได้แค่
โอ้ย
ก็ลืมที
ปล่อยทำไมวะ
เธอมีเจ้าของเธอเป็นของเขา
แล้วมึงจะแคร์อะไรอ่ะมึงจะบอกเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็เราชอบน้องด้วย
แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที
เฮ้ยคนนั้นเขาต่อยกันว่ะ
รีบไปเร็วมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขา
เฮ้ยใจเย็นๆเราค่อยพูดกัน ตั้งแต่วันนี้มึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกัน
เปล่าไปโดนอะไรมา
มีเรื่องนิดหน่อย
ดูแลตัวเองดีๆเข้าใจปะ
กูขอโทษ
เรื่องอะไร ไม่แคร์เราอยู่แล้วนี่
กูรู้ตัว กูไม่ได้พูดอย่างนั้นกับมึงเลยว่ะ คือกูเลิกกับน้องเขาแล้วว่ะ
แล้วไงอ่ะ
น้องมันคบ กิ๊กอีกสองคนอ่ะ ทั้งๆรู้ว่าคบกับกูอยู่แล้วมันบอกพอกูจับได้มันบอก ว่ากูน่าเบื่อ ต้นเรามากลับมาเพื่อนสนิทเถอะ
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เฮ้ยเราจะกลับด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารัก มันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็น